ที่สมบูรณ์เต็มที่แล้วกลัวว่า มันจะเป็นส่วนเกินส่วนเกินเหลือเฟือเหลือเฟือแล้ว นักปราชญ์สมัยปัจจุบันสมัยจรวดดาวเทียมนี่จะตัดออกตัดออกตัดออก คำสอนพระพุทธเจ้าที่สมบูรณ์เต็มที่นั่น จะถ้าเป็นคนแล้วก็แขนกุดขาด้วน หัวขาดไปละ คนไม่เต็มคน <coughs> เรื่องศาสนาก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วนะน่ากลัวเหลือเกินแล้วจะไม่ผิดด้วย ค่อยตัดลงไปตัดลงไป เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยความวิตกกังวล แล้วเรากล้าพูดด้วย เพราะคำสอนพระพุทธเจ้านี้เป็นคำสอนที่สมบูรณ์เต็มที่ไม่มีคำสอนของผู้ใดความรู้ของผู้ใดที่จะมีความรู้ความสามารถฉลาดที่สุด ละเอียดละออที่สุดเหมือนความรู้ของพระพุทธเจ้าผู้สิ้นจากกิเลสแล้วนี้ นี่สอนโลกสอนโดยสมบูรณ์ สอนทุกสิ่งทุกอย่างเรายกมนุษย์เราที่เราอย่าเอาเปรียบเขาสิ มนุษย์เราทำไมพระพุทธเจ้าสอนได้ และสัตว์อื่นทำแล้วมนุษย์เรานี่มีได้เนี่ย ทำไมสัตว์อื่นๆมีไม่ได้ สัตว์อื่นๆที่ควรจะสอนได้ทำไมจะสอนไม่ได้เนี่ย คำสอนที่ควรจะกล่าวถึงเรื่องใดสิ่งใดที่มีอยู่เป็นอยู่ทำไมจะกล่าวไม่ได้เพราะสิ่งนั้นมีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วนี่ ถ้าไม่มีไม่เป็นหาอุตริมาข้างชั่ว อันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ แล้วเราก็เห็นอยู่ความสัมผัสสัมพันธ์เช่นอย่างบาปคำว่าบาปแปลว่าไงแปลว่าความทุกข์ความเดือดร้อน มันเป็นผลขึ้นจากการทำผิด แล้วเวลานี้มนุษย์เราทำไหมสิ่งเหล่านี้ แล้วได้เกิดความเดือดร้อนไหม มันผิดไหมเอายกตัวอย่างใกล้ๆเอาสามีภรรยาเนี่ยลองดูที่เอาเพียงวันเดียวเท่านั้นนะ มันจะเข้าหน้ากันได้ไหมสามีก็ไปเที่ยวอีหนูนั่นนะ ภรรยาก็ไปเที่ยวไอ้หนูใช่ไหมแล้วกลับมาสองคนนี้เป็นยังไง เป็นยังไงจะเข้ากันได้สนิทไหม นี่นาย นี่เรียกว่าความผิด เมื่อความผิดเกิดขึ้นแล้วความทุกข์จะมีไหมนี่มันสัมพันธ์อยู่นี่จะให้ปฏิเสธได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีนะพระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น สิ่งที่มีที่เป็นอยู่เป็นประจำจึงว่าศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยจะหาศาสนาใดผู้ใด มาแข่งกับพระพุทธเจ้า มาหาสิ ถ้าพูดถึงเรื่องจิตก็เป็นจิตที่สิ้นกิเลสแล้วนะ หูแจ้งตาสว่าง ท่านว่าอาโลโกอุดปาริหรือโลกวิทู ใครเป็นโลกวิทูรู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึง เหมือนพระพุทธเจ้ามีเลยนี่จึงว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่สมบูรณ์เต็มที่แล้ว แล้วกลัวจะถูก นักปราชญ์สมัยปัจจุบันสมัยจรวดดาวเทียมนี่ตัดลงตัดลงอันนั้น ไม่จริงอันนี้ไม่จริงอันนั้นเหลืออันนี้เหลือเฟืออันนั้นส่วนเกิน ไม่ใช่เรื่องของศาสนาแล้วก็ตัดเข้าไป เรื่องของศาสนาแท้คือว่าถ้าเป็นคนคนหูด้วน คนหัวด้วนคนแขนกุดขาขาด นี่คือคนแท้เป็นอย่างนั้น ไอ้คนถ้าคนไม่แท้คือคนสมบูรณ์แบบมันจะเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้นะ ศาสนาที่สมบูรณ์แบบจะเป็นแบบนี้แบบตัดเข้าตัดเข้าเข้าเป็นคนหัวกุดหัวขาดไป นั่นแหละเรียกว่าเป็นคนสมบูรณ์ มีศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้แล้วเราพิจารณาที่เอาลองดำเนินบ้างสิตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่ามาพูดแต่ปากเรียนเป็นนกขุนทองแก้วเจ้าขาแก้วขาเฉยอย่ามาเรียนอารมณ์ปากอันนี้ เอาความจริงเข้าไปจับวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยความจริงปฏิบัติมาด้วยความจริงแท้ๆแล้วรู้ด้วยความจริงสอนด้วยความจริงผิดไปที่ตรงไหนนี่เราไม่ได้ทำ เรียนก็เรียนแบบนกขุนทองแก้วเจ้าขาแก้วเจ้าขาแล้วเรียนแล้วมันไม่ได้สนใจนะที่จะทำตามปฏิบัติตามแล้วมันจะเห็นอะไร พระพุทธเจ้าทรงเห็นจากการปฏิบัติมา นี่มันผิดกันที่ตรงนี้ อย่างที่ท่านว่า ก็อย่างพื้นๆเรานี่มันก็เห็นอยู่มันยังปฏิเสธได้ที่บาปมีบุญมีนี่นะ มันพื้นๆนี่บาปมีบุญมีความผิดมีความถูกมีนั่น ความผิดมีความถูกมีคนทำผิดคนทำถูกนี่เป็นต้นทำถูกนี่เป็นต้นเหตุแห่งเป็นความเป็นบาปเป็นกรรมความทุกข์ความร้อนมันก็มีอยู่เห็นอยู่ในท่านนี้ ใครกล้าปฏิเสธได้ไหมสิ่งนี้ไม่ว่าไม่มีในโลกไม่มีในตัวของเรา นั้นในตัวของเรานั่นแหละมันเป็นเบอร์หนึ่ง ผู้ที่สร้างนี่คลังสิ่งนี้คือนี่แหละทั้งสองอย่างผิดถูก แต่ที่รับเหมาจริงก็ผิดถูกไม่ค่อยรับแหละไม่ค่อยทำเพราะฉะนั้นจึงเกิดแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย มันมีอยู่อย่างนี้พระเจ้าท่านสอนอย่าง มีแบบมีฉบับและสอนอย่างตอนเต็มภูมิของศาสนาด้วย ไม่มีอะไรบกพร่องเลยจากนั้นก็บรรยายไปตามสิ่งที่มีไม่ลบไม่ล้างนะ อันใดที่มียังไงไงก็บอกมีตามความจริงเช่นเดียวกับเราท่านสอนมนุษย์เรา มนุษย์เราท่านสอนยังไงท่านสอนไหม มีในพระโอวาทหรือถ้าว่าพูดสมัยปัจจุบันนี้เราบอกมีในตารางสอนท่านไหมมนุษย์เราน่ะ ฟังดิ เต็มมีหมดแล้วทำไมพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเพื่อสอนโลกขึ้นต้นก็ สอนแล้วพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นคนเป็นคนหรือเป็นอะไรน่ะ ท่านสอนโลกแล้วแรงยานดูก็ขึ้นต้นก็คนก่อนแล้ว คือแรงยานดูสัตวโลกใครทุกควรแก่พระ ที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานได้อย่างรวดเร็วและจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเสียก่อนเนี่ยพระองค์ก็เสด็จไปโปรดคนนั้นก่อน นี่ก็เรื่องของมนุษย์ขึ้นแล้วเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว ท่านก็สอนมนุษย์ระหว่างไง เนี่ยคำสอนหนึ่งเป็นคำสอนที่สมบูรณ์แบบขึ้นต้นก็สอนแล้วสอนมนุษย์เรา แล้วก็ปฏิบัติตามนั่น จากนั้นแล้วสอนเทวดาก็สอนเทวดานั่น แล้วทำไมมนุษย์เราจะไปเก่งกว่าเทวดาไปหาลบล้างเทวดาไปหมด ว่าในสามแดนโลกธาตุนี้ไม่มีเลยมีตั้งแต่มนุษย์เท่านั้นอย่างนั้นเหรอ อย่างอื่นไม่มีเหรอแล้วเดินเข้าไปในป่าที่ถ้าว่าอย่างอื่นไม่มีมันเหยียบกวางเหยียบน้ำ นะแล้วจะ เอาออกนั่นหนามมันปักงั้นแหละมันไม่มีหนามไม่มีเอาฟันไปแล้วจะหาจะเดินขยักไหม พี่นาสิเดินขยักไหมถ้าเดินขยักเป็นเพราะอะไรก็ต้องถามกันไปอีกเป็นเพราะหนามมีหรือไม่มีไล่กันไปสินั่นมันก็ยอมรับกัน อันนี้ลบล้างไปเฉยหาเหตุหาผลไม่ได้ ต้องเรียนก็ต้องปฏิบัติ เราอยากให้มีความศักดิ์สิทธิ์พิเศษอยากให้เห็นความจริงทางธรรมที่ท่านสอนพระพุทธเจ้าท่านผู้ปฏิบัติ แล้วเป็นผลขึ้นมาแล้วเราเรียนแล้วเราก็ต้องปฏิบัติให้แล้วจะเห็นผลขึ้นมาอย่างนั้น เราจะค้านพระเจ้าได้ที่ตรงไหน แค่อย่างสอนมนุษย์นี่มนุษย์มีไหมพี่นาที่นี่ แล้วคำสอนเรื่องผิดเรื่องถูกมนุษย์ทำผิดทำถูกมีไหม เต็มไปหมดในตัวของเราไม่ต้องไปถามคนอื่นแต่เอาตัวของเรายกเขาเลยเป็นคลังนี่ แล้วคลังอย่างอื่นก็ไม่สนิทใจถ้าว่าคลังความผิดโอ้ยเต็ม คลังความผิดโอ้ยเต็มเลยเต็มคลังพูดง่ายๆนั่นมีไหมว่างั้น แล้วที่นี่ความสุขความทุกข์ซึ่งเป็นเงาตามตัวมันจะไม่มีมาได้ไงนี่ ออกจากนี้ไปไหนจิตตรงนี้ จิตตรงนี้มันจะมาคอยนอนจมในกระโถนนี่เหรอ จิตมนุษย์เราจิตสัตว์ทั้งหลายนี่ เพราะกรรมไม่ได้มีอยู่ในกระโถนนี้เท่านั้นกรรมมีอยู่ในหัวใจ กรรมมีหนักเบามากน้อยเพียงไรจะหนุนจะดันจิตออกไปถ้ากรรมมีกำลังรุนแรงทางฝ่ายชั่วก็ผึ่งทีเดียวเลยลงอ้าวใครจะว่านรกไม่มีก็ตามแต่ผู้นั้นละผู้จะมันจะไปจมนรกอ่ะผู้มันว่าไม่มีนั่นแหละเหมือนกับว่าเราเดินไปตามถนนหนทางนี่แหละน้ำไม่มีมีผู้ว่าน้ำไม่มีตัวประมาทแล้วเหยียบน้ำเอาเหยียบน้ำเอาผู้ระมัดระวังนะไม่เหยียบนะ น้ำเพราะระวัง ถึงตาไม่เห็นก็ระวังกลัวมันจะมี ไอ้ผู้ที่ว่าไม่มีไม่มีนั่นแหละตัวสำคัญ มันจะเหยียบแต่น้ำล่ะ นี่ก็เหมือนกันผู้ที่ว่านรกไม่มีนรกอะไรเลยใครเป็นคนสอนนรกว่ามี และใครเป็นผู้ปฏิเสธนรกว่าไม่มีอ๋อดูที่ถ้าเป็นถ้าเราจะเทียบด้วยตาแล้วคนที่ว่านรกไม่มีเนี่ยถ้ามันมีร้อยตามันบอดทั้งร้อยตาว่าไง พระพุทธเจ้าเป็นโลกวิทูฟังสิรู้แจ้งโลกหมดมีกี่ตารู้แจ้งหมดเรื่องโลกเนี่ยเป็นผู้มาสอนไว้ในสิ่งนี้เป็นคนโง่เมื่อไร ผู้นำศาสนาผู้สอนศาสนาสอนมนุษย์ก็คือเห็นว่ามนุษย์นั่นเองโง่ไม่ได้เห็นว่ามนุษย์ฉลาดถึงขนาดนั้นเลยศาสดา นู่นไปอะไรจรวดดาวเทียมมัน <laughs> ทั้งที่ นี่แหละเรามาวิตกวิจารณ์ที่พูดเมื่อวานนี้ว่าศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยจะถูกตัดถูกทอนลงไปด้วยนี่แหละด้วยปราชญ์สมัยปัจจุบันแผนปัจจุบันจรวดดาวเทียมอันนั้นมีไม่มีตัดออกอันนั้นตัดออกอันนั้นไม่มีอันนี้ไม่มีเช่นหนึ่งบาปไม่มีเนี่ย รักใหญ่ๆไปแล้ว เมื่อก็ตัดหัวแล้วนี่ บาปใครจะเป็นคนทำบาปก็หัวใจนั่นยังไงตัดเข้าไปแล้ว บาปไม่มีแล้วผู้สร้างบาปสร้างตลอดเวลาทั้งที่ว่าบาปไม่มีเอาไฟจี้เข้าไปดูไฟไม่มีเอาไม้จี้เข้าไปที่ไฟเป็นยังไงมันจะร้อนไหมว่าไฟไม่มีมันขึ้นอยู่กับลมปากมันไหมมันไม่ได้ขึ้น มันอยู่กับความจริงของมันไฟจี้เข้าไปที่มีด้วยมีดีดผึ่งเลยแหละนอกจากคนตายนะแต่คนตายแล้วโยนขึ้นไหนก็โยนเถอะถ้าคนเป็นที่ยังไงก็ไม่อยู่ยิ่งหลวงตาบัวแล้วโถไป ทั้งนี้คนเป็นมันรู้ด้วยกันทุกคนนะ นี่บาปมีบุญมีเป็นยังไงฟังสิพระพุทธเจ้าที่แท่นผู้สอนทรงเห็นทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามีกี่ตาพวกเรานี่มีสองตามันก็บอดถ้ามีอีก100ตามันก็บอดอีกยังจะมาอวดดีอวดดี หรือว่าสิ่งนั้นไม่มีไม่มีแล้วปฏิเสธด้วยความรู้ความเห็นตัวเองทั้งที่มันกำลังบอดตาหนวกเต็มที่ หูถ้ามี400หูมันก็บอดมันก็หนวกทั้ง100หูแต่นี่มันดีมันมีสองหู มันหนวกเพียงสองหูเท่านั้น มันจะไม่ได้ร่ำลือเกินไปนะ นี่ถ้าสมมติมนุษย์เราเนี่ยอยู่ด้วยกันนี่พวกนี้สองหูสองหูแล้วมีอีกคนหนึ่งมาอุตริขอข้าพเจ้ามีพันหูแต่หนวกหมดว่าไงฟังสิ มีถึงพันหูแต่มันหนวกหมดเป็นยังไงกับคนที่เขามีสองหูไม่หนวกใครที่ขายโง่ที่สุดและเลวที่สุดนั่นใครพี่นายนี่แหละคนที่ว่าบาปไม่มีบุญมีแล้วก็มีสวรรค์ไม่มีนี่แหละเทียบกับมีร้อยหูพันหูแต่มันหนวกหมด มีร้อยตาพันตาแต่มันหนวกมันบอดหมดอย่างนี้เลยให้พากันจำไว้นะ มันจะมีสิ่งที่จะมาทำลายหัวใจมนุษย์คือหัวใจเราเนี่ยมีมากนะทุกวันนี้นะ มันกำลังทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังคืบคลานเข้ามาคืบคลานเข้ามาแล้วเหยียบย่ำเข้ามาผลที่สุดแม้ในวงศาสนานี่ เรื่องเพศผ้าเหลืองนี่ก็ตามมันมียักษ์อยู่ข้างภายในนั่นฉากหลังมันมีนะ เหล่านี้มันจะคอยทำลายได้ทุกแง่ทุกมุมท่านไม่มีคนเอาเราไม่มีความฉลาดแหลมคมเหมือนตัวกิเลสซึ่งเป็นตัวปิ้นป้อนหลอกลวงและต้มตุ๋นเก่งสุดแล้วเราจะจมไปเพราะมันนะต้องคิดให้ดีเรื่องเหล่านี้ คำว่าศาสนามันแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาเพราะอาศัยศาสนานี้เป็นความร่มเย็น ศาสนานี้ไม่เป็นภัยต่อผู้ใดเพราะมันถึงแทรกก็ได้พวกเป็นภัยเอาศาสนาเป็นโล่บังหน้าแล้วก็ทำลายโลก เพราะอาศัยความ เย็นของศาสนานี่แหละมันไปก่อความร้อนให้โลก นี่ก็ระวังให้ดี นรกไม่มีสวรรค์นรกมีสวรรค์มีบาปมีบุญมี เหล่านี้พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ปฏิเสธกันไม่ได้ค้านกันไม่ได้เลยสอนเป็นแบบเดียวกัน ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่แหวกแนวสอนโลก ว่าลบล้างสิ่งเหล่านี้คือปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายยืนยันรับรองกันมาด้วยความรู้ความเห็น ไม่มีแบบเดียวกันหมด นี่เราก็เป็นลูกศิษย์ตถาคตเราระวังนะอย่าให้ไปหลงเล่ห์กลมายาของกิเลสทั้งหลายนะมันอยู่ตามปากคนแหละมันออกมาจากปากคนเพราะมันอยู่ในหัวใจคน มันจะไหลออกมาจากหัวใจแล้วพุ่งมาทางปาก ออกทางปากทางปากนี่ อันใดที่จะเป็นมงคลจะไม่ออกนะมันสิ่งใดที่จะเป็นฟืนไฟเผาหัวใจของโลกเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธของเราที่โง่ๆเนี่ยมันจะเผาตรงนั้นแหละระวังให้ดี เราก็ไม่ทราบจะบอกให้ใครระวังเราก็โง่แสนโง่มันก็ไม่ทราบไปยังไงคนโง่ต่อคนโง่บอกกันระวังเลยมันก็น่าหัวเราะนะนี่นะสิ นี่เมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องนั่น ที่ทำให้วิตกวิจารณ์มากค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่เป็นขึ้นในหัวใจของยังไงมันก็ เชื่อไม่ได้ คือไม่มีอะไรเป็นข้อยืนยันเป็นหลักฐาน ดังที่พูดเมื่อวานนี่แหละที่จะถูกลบล้างง่ายที่สุด นี่เรียกว่าแก่นนะเนี่ยแก่นของศาสนาอันหนึ่งแก่นของมรรคอย่างที่พูดเมื่อวานนี่ ภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการภาวนาล้วนๆฆ่ากิเลสให้เรียบวุฒไม่มีอะไรเหลือเลยคือปัญญาประเภทนี้ ถ้าปัญญาประเภทนี้ไม่เกิดขึ้นในตัวเองด้นไม่ได้เดาไม่ได้ปัญญาประเภทนี้ นี่แหละผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติไม่เคยสนใจทางด้านจิตตภาวนาเป็นของสำคัญนะ แล้วจะเอาอันนี้มาเป็นข้อยืนยันได้ไงจะให้ลงใจกับภาวนามยปัญญาได้ไงก็เจ้าของไม่ได้ดำเนินทางที่จะให้ลงใจได้นี่ละก็ปฏิเสธละปัดทิ้งเลยว่าอันนี้ไม่ใช่วงของศาสนานี่เป็นสิ่งที่เศษที่เหลือที่เกินไปแล้วจากศาสนาตัดออกนะไม่มีในศาสนาภาวนามยปัญญานะ มันก็มีแต่ปัญญาสุตตามยปัญญาการได้ยินได้ฟังแล้วเกิดปัญญาจินตามยปัญญาการคิดอ่านจะต้องตามเรื่องตำราต่างๆแล้วเกิดปัญญาขึ้นมาปัญญาจะเกิดขึ้นได้เพียงสองทางเท่านี้ แม้ในวงพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จะกระเทือนโลกขึ้นมาเพราะภาวนามยปัญญาก็ตามแต่ภาวนามยปัญญานี้จะไม่มีในหัวใจของปราชญ์จรวดดาวเทียมนะแล้วกับปากมันสำคัญด้วยนะ ปากมันเก่งกว่าปากกานี่ปาก ออกอย่างนั้นก็เป็นออกปากกาเนี่ยประกาศลั่น หลับตาประกาศด้วยนะ ว่าภาวนาปัญญานี้จะไม่มีในศาสนาเนี่ยต่อไปมันจะเป็นนะ เพราะไม่ได้เคยภาวนาว่าไง ภาวนาก็ไม่เคย แม้แต่จะเพียงว่าจะว่าพุทโธธัมโมสังโฆนี่กุดด้วนขาดไปเลย ไม่เพราะอะไรเพราะไม่ทันความนั่นความหลับ อรหังไปแล้ว มันถึงไหนแล้วเนี่ยมันคนจะตายรู้ไหม อรหังไม่ใช่อรหังสัมมาสัมพุทโธมันสลบแล้วนั่นน่ะ ถ้าไม่ฟื้นมันตายนะเข้าใจไหมสลบแบบนี้เคยสลบไหมพวกเรา อรหังสัมมาสัมพุทโธยังไม่จบเลย แล้ว นี่ฟังสิแล้วพูดเรื่องอะไรลืมแล้ว แล้วลืมข้อเปรียบเทียบเรื่องภาวนา แล้วปัญญาประเภทนี้เป็นปัญญาของพระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาประเภทนี้ พระสาวกอรหันต์ทุกๆองค์ที่เดียวบริสุทธิ์ด้วยประเภทนี้ช้าเร็วก็ตามต้องเป็นประเภทนี้เป็นประเภทสำคัญที่สังหารกิเลสให้ ม้วนเสือลงไปไม่มีอะไรเหลือเลยคือปัญญาประเภทนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าปัญญานี้เป็นปัญญาสำคัญในวงศาสนา ถ้าว่ามรรคก็ ยอดมรรค ขึ้นถึงขั้นมหาสติมหาปัญญาไม่ออกจากปัญญาประเภทนี้ออกไปจากไหนภาวนามันเห็นสิ แล้วมันมัวลบล้างของ จอมปราชญ์คือพระพุทธเจ้าอย่างไงมาเป็นประโยชน์อะไร เอาเจ้าของที่มันกำลังโง่ๆให้มันเห็นมั่งสิว่าปัญญาภาวนามยปัญญานี้เป็นยังไงพระพุทธเจ้าทรงสอนไม่เป็นยังไง นี่มีแต่อ่านเป็นนกขุนทองเสร็จแล้วไม่นานมานะก็จะลบทิ้งนะ ภาวนามยปัญญานี้เป็นของไม่ใช่ศาสนาพุทธเรา เป็นของที่มาจากดินแดนที่ไหนนั่นจะตัดทิ้งไปเลยนะ เพราะธรรมชาตินี้จะเกิดขึ้นโดยลำพังเฉยๆเกิดไม่ได้ถ้าไม่ทำให้เกิดเฉพาะและเฉพาะอย่างยิ่งในด้านจิตตภาวนา ด้านจิตตภาวนาก็ต้องอาศัยปัญญาทั้งสองประเภทนี้ค่อยหมุนกันไปหมุนไปจนกระทั่งนั้นได้ก้าวเดินภาวนามยปัญญาได้ก้าวเดินก็เป็นอัตโนมัติ คำว่าอัตโนมัติคือว่าหมุนตัวไปเองจะช้าก็ตามเริ่มแล้วเริ่มหมุนตัวแล้วนี่ภาวนามยปัญญาเริ่มไหวตัวแล้วนี่จะรู้ได้เฉพาะผู้เป็นเท่านั้นผู้เป็นยังไงก็รู้ไม่ได้เกิดจนกระทั่งถึงวันตายก็ไม่รู้เอาพุ่นจันจันกันอย่างนี้เลยปัญญาประเภทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากวิธีการใดนอกจากจิตภาวนาเท่านั้น เวลาเต็มที่แล้วก็ เข้าหมุนเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าหมุนไปตรงไหนฆ่ากิเลสไปพร้อมไปพร้อมสินั่นที่ไม่เชื่อพระเจ้าจะเชื่อใครสาวกอรหันต์หมอบราบต่อพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเพราะเครื่องยืนยันมันบอกในหัวใจของท่านเองท่านเป็นผู้ปฏิบัติฆ่ากิเลสฆ่าประเภทใดฆ่าด้วยเครื่องมืออันใดนั่น มันก็รู้เลยสิ ขาดลงไปขาดลงไปจนกระทั่งถึง ขั้นภาวนามยปัญญานี้ก้าวเข้าสู่ขั้นมหาสติมหาปัญญาเนี่ยเพราะอันนี้หนุน นั่นแหละที่ลงมหาสติมหาปัญญาแล้วไม่มีกิเลสตัวไหนจะเก่ง มันสามเดือนโลกธาตุให้มันหนาขนาดนั้นจะผึ่งเดียวเสร็จเลย นั่นถึงว่ามันไม่มีอะไรที่จะรวดเร็วยิ่งกว่าภาวนามยปัญญาอันนี้ ที่จะฆ่ากิเลสจึงประมวลออกมาได้เลยว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่กิเลสม้วนเสื่อลงไปเพราะภาวนานี้เท่านั้นนั่นออกเท่านั้นเลยไม่มีปัญญาใดที่ภาวนาใดที่จะสามารถฆ่ากิเลสซึ่งฝังภพฝังชาติไว้อย่างจมมิดภายในหัวใจของสัตว์โลกนอกจากภาวนามยปัญญาเท่านั้นแล้วก็วิตกวิจารณ์กลัวว่าภาวนามยปัญญานี้จะถูกตัดถูกทอนออกเป็นศาสนากุดด้วนไปแล้วหางขาดหัวกุดไปแล้วนะ เพราะผู้ปฏิบัติไม่ได้ภาวนาไม่สนใจภาวนาก็ไม่เอาอะไรมาเชื่อว่าอันนี้มีได้นี่เพราะเราไม่ได้ทำ ผลนั้นก็ไม่มีแล้วก็เชื่อไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้มีนอกจากเชื่อไม่ได้แล้วก็ทำลายที่อันนี้เป็นของไม่จำเป็นเนี่ย ก็เห็นแล้วทุกอันนี่ว่าไงเทวดาไม่มี ฟังนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีแล้วก็รู้ว่ามันเกิดนั่นแหละ แล้วยังปราดซะด้วยนะ เทวดาไม่มีเทวดาก็พวกเราท่านนี้แหละคนประเภทนี้หรือคนจะเป็นเทวดาแต่มันเป็นเทวทัตสังหารศาสนาพระพุทธเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ในปากของมันเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้อยู่หรือมันยังจะเป็นเทวดาอยู่เดี๋ยวฟังสิ มาลบล้างศาสนาพระพุทธเจ้าสัทธาเทวมนุษย์สานังว่าไง พระพุทธเจ้าเป็นครูไม่เป็นครูตั้งแต่มนุษย์เทวดาท่านก็เป็นครูด้วยนะ เทวดากับมนุษย์ก็มีความเสมอกันที่สัทธาเทวมนุษย์สานังมนุษย์สานังคือมนุษย์เราสัทธา เทวะคืออะไรคือพวกเทวดาตั้งแต่ชั้นท้าวมหาพรหมลงมา ถึง อาภูมิสวัสดิ์ลุกขเทวดาเป็นพื้นจนก้าวขึ้นถึงนู้นท่านเรียกว่าเทวดาทั้งหมดเป็นคำรวมในพระพุทธเจ้าเป็นครูทั้งนั้นแล้วลบล้างได้ไงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มี เทวดาไม่มีเทวดาก็พวกเราท่านเนี่ยตัวมันกำลังอยู่เนี่ย ปากมันกำลังทำลายศาสนานี่หรือปากที่เป็นเทวดาปากนี่หรือนี่ปากเทวทัตต่างหาก พระคณะประจำนะมันจะมีนะ มีเดี๋ยวนี้กำลังมีแล้วนะ ปราดแบบนี้ นี่สำคัญมาก แล้วเมื่อลบก็จะลบไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไป ลบด้วยความสำคัญเฉยๆไม่ลบด้วยความจริงอันไหนที่ควรจะลบเช่นกิเลสเอาประเภทไหนมา นั่นจึงเรียกว่าลบด้วยความจริง ฟังแต่ว่ากิเลสประเภทไหนเอามานั่นอย่างที่ว่าภาวนามยปัญญาเอามากิเลสตัวไหนเก่งมา พอโผล่ท่านขาดสะบั้นไปเลย ไม่มีคำว่าเหตุว่าผลเพราะรวดเร็วยิ่งกว่าเกินกว่าที่เราจะมาพิจารณา มาทวนเหตุทวนผลกันระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันมันก็เช่นกับนักมวยที่เข้าวงในกันมองยังไม่ทันตั้งแต่ หยาบๆมองดู ตัวต่อตัวมองดูกันนี่มันยังมองเขาไม่ทันเลยอันนี้กิเลสกับธรรมกิเลสกับมหาสติมหาปัญญา ฟาดกันทำไมมันจะมองไปทันล่ะจิตของเราธรรมดานี่นะไม่ทัน แต่จิตของท่านประเภทนั้นไม่ต้องบอกมีเท่าไรเอามาว่างั้นเลยเหมือนกับโบกมือให้มา เอากิเลสตัวไหนมามันเคยเกินมันท้าทายหรือมันไม่ว่าจะท้าทายมันเหยียบหัวเรามากี่ภพกี่ชาติแล้วกี่กับกี่กันแค่เกิดให้ตายเกิดตายเพราะกิเลสเท่านั้นไม่มีเฉพาะอะไรนะทีนี้เมื่อมันถึงขั้นเกรียงไกรแล้วเอามากิเลสตัวไหน มัน ที่เก่งๆให้มาทีนี้พร้อมแล้วหมายถึงว่าทางนี้พร้อมแล้วเวลานี้มา ก็ขาดสะบั้นจริงๆขาดสะบั้นจริงๆนั่นพระพุทธเจ้าก็ดีสาวกก็ดี ที่ว่าเป็นปุญญาเขตของพวกเราท่านเป็นอย่างนั้นนี่นะท่านมาหาต้มโลก อันนี้ท่านสอนไว้เรียบร้อยแล้วเราจะเอามาต้มโลกที่เอาความสกปรกโสมมเข้าไป ฉาบทาไปหมดเลยอันสิ่งที่กล่าวเราเนี่ยปฏิเสธลบล้างธรรมเนี่ยคือสิ่งสมเดินตามพระพุทธเจ้า แต่อวดตัวว่าเป็นผู้ฉลาด ยกตนขึ้นมาและเหยียบทำลายพระพุทธเจ้าศาสนาพระพุทธเจ้าให้แหลกลงไปได้ไม่สงสัย ถ้าหากว่าไม่ได้ทำบำเพ็ญตามพระพุทธเจ้าทรงสอนนะถ้าบำเพ็ญแล้วเอาศีลสมาธิปัญญาเอาเถอะถ้าลงในข้าวอย่างนี้แล้วยังไงก็จะไปเจอนั่นเมื่อเขาไปเจออย่างยังจังแล้วลบล้างได้ยังไงนอกจากกราบพระพุทธเจ้าให้ลาภเท่านั้นเพราะปัญญาเพียงนี้เกิดขึ้นจากจิตภาวนาเท่านั้นถ้าไม่ใช่จิตภาวนาแล้วไม่มีทางเกิด เกิดไม่ได้ว่างั้นเลยเพราะฉะนั้นจึงด้นไม่ได้เดาไม่ได้ปัญญาประเภทนี้นอกจากคือจะเป็นขึ้นในหัวใจเท่านั้นไม่ต้องบอกใครไม่ต้องถามใครก็รู้ อ๋อเป็นอย่างนี้หรือมันภาวนามยปัญญาเป็นอย่างนี้เที่ยวเหลือเที่ยวเหลือนะ หมุนติ้วติ้วติ้วนั่น ไม่เห็นนั่นเลย เหนื่อยแล้วแหละ <laughs> เวลาพูดกัน เหมือนกับว่าได้ห้าปากพอพูดไปหมดลมแล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเหนื่อยแล้ว หรือว่าไงท่านหมา
ที่
เป็นยังไง
ที่หลวงพ่อเทศน์แต่ก่อนผมเป็นเหมือนกันครับ
เป็นยังไงบ้างสิ
ก็เป็นอย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ยแต่พอมาได้ฟังที่หลวงพ่อแล้วมันก็
มันเป็นเทวดาหรือมันเป็นเทวทัตว่าไปสิ
เป็นเทวทัตครับ
เป็นเทวทัต
ครับ
เอาที่แก้เป็นเทวดากันนะ มันเป็นอย่างนั้นเอง มันเข้าใจไปอย่างนั้น
ครับ
นั่นล่ะเรื่องของกิเลส
คือมันบังไว้หมดหลวงพ่อ
นั่นแหละมันก็เหมือนกับแก้วครอบ ไฟฟ้าเราเนี่ยแก้วครอบมันดำๆนะ แล้วไฟจะเป็นยังไงก็ตามแล้วมันจะดำหมดถ้าแก้วครอบมันดำแก้วครอบมันสีไหนที่ไหน ไฟมันจะออกไปแบบนั้นแหละ
ครับ
อันนี้กิเลสมันสำคัญตัวมันครอบตรงไหนแล้วเป็นอย่างนั้นแหละ มันครอบนรกนรกนี่เคยเผาสัตว์มากี่กัปกี่กัลป์แล้วมากขนาดไหนนรกหลุมไหนไม่เคยว่างแม้ชั่วนี้เลย ว่าสัตว์นรกไม่ได้ติดไม่ได้ตกนรกมันยังมีช่องว่างตอนนี้ แน่ขนาดนั้น แล้วกิเลสมันยังบอกว่านรกไม่มีฟังสิมันเก่งขนาดไหน แล้วพวกเราโง่ขนาดไหนอยู่นี่มันสิ่งขึ้นสองกันนะนี่นะ <laughs> อุ้ยอย่ารับพอ อะไรจะได้ยังไงขึ้นเทศอีกขึ้นอีกขึ้นอีก เทศไม่มีนะโมมันลงไม่เป็นนะ มันไม่จบ ขึ้นเรื่อย
หลวงตาเจ้าค่ะเมื่อคืนนี้ สวดมนต์ทำวัดเย็นนะเจ้าค่ะทีนี้กราบพระพุทธเจ้า แล้วนึกถึงคำสอนของหลวงตาเจ้าค่ะ ว่าพระพุทธเจ้าท่าน นำสิ่งที่มา เป็นความจริงมาสอนมวลโลกให้พ้นทุกข์ ท่านมีพระคุณอันยิ่งใหญ่และครูบาอาจารย์ก็นำมาสอนอีก พอนึกขึ้นมาแล้วมันก็เลยร้องไห้น้ำตาไม่ยอมหยุด มันปลื้มปิติมากเลยว่าเรานี่ยังโง่เง่าเต่าตุ่นครูบาอาจารย์สอนทุกวันทุกวันยังรับไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ นึกถึงหลวงตา
น้ำตาชนิดนี้เป็นน้ำตาที่มีคุณค่ามากนะไม่ต้องเสียดายน้ำตาประเภทนี้เป็นน้ำตาที่มีคุณค่ามาก
แล้วก็ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เนี่ยน้ำตานี่มีคุณค่ามากที่สุด น้ำตาร้องไห้หรือน้ำตาร่วงเพราะเหตุนี้ แต่น้ำตาร่วงลงไปที่ ทั้งทำลายเจ้าของทั้งเป็นโทษเป็นมหันตทุกข์นี่มีมากต่อมากแล้ว น้ำตาเพศนั้นหาคุณค่าไม่ได้และทำลายเจ้าของด้วยเวลาออกมามากน้อยทำลายเจ้าของด้วยแต่น้ำตานี้เป็นน้ำตาที่มีคุณค่ามากเสริมเจ้าของ
เจ้าค่ะ
จำมานะ
เจ้าค่ะ แล้ว ร้องไห้จนทำวัดเสร็จ ปรากฏว่าใจมันก็เลยเบาว่างว่างเบาดีเจ้าค่ะ
นั่นสิอย่างนั้นสิ มันเป็นจากใจ
เจ้าค่ะ
พอจำได้ไหมล่ะ น้ำตาประเภทไหนมันเป็นโทษประเภทไหนเป็นคุณล่ะ ตะกี้นี่บอกแล้วน้ำตาประเภทนี้เป็นน้ำตาที่มีคุณค่ามาก น้ำตากี่ปาฐะนั้นมันเคยพูดเคยเป็นแล้วอย่ามายุ่งนะ น้ำตานั้นเกิดมาออกมามากน้อยอะไรทำลายเจ้าของมากน้อยเพียงนั้นนะ ไม่เป็นของดีเลยให้พยายามสั่งสม เหตุที่จะให้น้ำตาประเภทนี้ออก ให้มากที่สุด คือเหตุทำเหตุให้มากที่สุด คือความดีของเรา มันจะเด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นน้ำตาเรานี่มีคุณค่ากิริยาการของเราที่เคลื่อนไหวไปมาที่เป็นไปด้วยความเป็นมงคลนั้นเป็นมหามงคลในตัวของเราเองนะ ใช่ไหมล่ะท่านมหา
ครับ ไอ้น้ำตานี่มันเกิดจากปิตินะหลวงพ่อมันเกิดจากปิติหรือเปล่า
เออ ก็จากนั้นช่างมันเถอะถ้าเป็นของฝ่ายที่เรียกว่าน้ำตาที่มีคุณค่าแต่เวลาเดินไปผ่าน ควันไฟแล้วมันออกอย่างนั้นก็มีนะจะว่าอะไรมันก็ไม่ใช่ อย่างนั้นไม่ใช่จะว่าดีมันก็ไม่ใช่ว่าเจ้าชั่วก็ไม่เจอเพราะมันผ่านกองไฟเนี่ยควันไฟถูมันก็น้ำตามันร่วง อย่างนั้นไม่เกิดโทษเกิดคุณอะไร มันธรรมดามันออกธรรมดา เคยมีไหมควันถูกควันไฟน้ำตาร่วงเคยมีไหมหรือมันหลวงตาเนี่ยอุตริป่ะ อันนี้นะให้พอพากันจำมานะเรื่องเหล่านี้ให้เป็นข้อ ปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง เอาละที่นี่พอละ